มันโทรตาม2 วันละ
<laughs> โทรตาม2 วันที่ไหนอยู่
เอาเมื่อวานก็โทรวันนี้ก็โทร
จริงบ่ ให้เลือกเอาคนเดียว
สอง พ่อ
ฮะจะไม่เลือกพ่อทำไมนี่
เอาไปไหนกินให้หมดเลยให้เหลือแต่น้ำละ
เออเออ เออ
นักก็นัก
เออ
สวัสดีค่ะนี่พบช่องพลายทองคำนะคะ
มาได้ไงวันนี้
ก็อยากกลับบ้านก็มาไม่ได้เลยไง
ฮะ
อยากกลับก็มาไม่ได้แล้ว
เอาแล้วโทรไปตามบอกว่าจะกลับบ้านนะให้กลับพร้อมทำไมไม่กลับพร้อมมันนะ
ก็มีเรียนอยู่เลยกลับไม่ได้
เหรอ
มันโทรตาม2 วันละ
<laughs> โทรตาม2 วันที่ไหนอยู่
เมื่อวานก็โทรวันนี้ก็โทร
จริงบ่ พ่อแค่กดผิดเฉยๆ
เหรอ
ไม่ได้อยากโทรตามซะหน่อยแค่กดผิดเฉยๆกันเลย นี่เฉยๆนะไม่ได้โทรตาม ไม่รู้ว่าจะกดไปไหนไม่รู้มันจะไปถูกเฉยๆกันเลย
แล้วไม่โทรหายายน้อยกันนะ
ฮะ
ไม่โทรหายายน้อย
โทรหาทำไมเย็นหน่อย เย็นหน่อยให้เฝ้าบ้านแล้วจะโทรตามทำไม
ยายน้อยนั่งขำอยู่เห็นไหมนะ
ฮะ เย็นหน่อยให้เฝ้าบ้านจะโทรหาเขาทำไมเนาะ
แต่ว่านั่งยืนขำนะ
มาคนเดียววะนี่
เอาให้มากับใครล่ะ
โอ้ วันนี้เปลี่ยนสไตล์ครับเปลี่ยนสไตล์มาในแนวโอ้โหกางเกงฟิตเปี้ยเลย ป๊าด ลูกสาวใครนี่
ลูกสาวพ่อเลย
ลูกสาวยายหน่อย ลูกสาว เป็นลูกสาวยายหน่อยแล้วทุกวันนี้ไม่เป็นลูกสาวพ่อหรอก ใช่ไหม
ลูกสาวพ่อเลย
เอาทำไมถึงไม่อยากเป็นลูกสาวยายหน่อย
ลูกสาวอยู่ไหนก็เป็นลูกสาวอยู่ไหนฮะเนาะ
ก็บอกว่าลูกสาวยายหน่อยแล้วบอกว่าลูกสาวพ่อก็เป็นลูกสาวยายหน่อยนะ
เป็นทั้งสองเลย
หาเหรอ <laughs> เป็นทั้งสองเลย ให้เป็นคนเดียวก็พอให้เลือกเอา ระหว่างพ่อกับยายหน่อยเอาใครเลือกใคร
เป็นทั้งสอง
ฮะ
เป็นทั้งสอง
ให้เลือกเอาคนเดียว
พ่อ
ฮะ จะไม่เลือกพ่อทำไมนี่ พ่อไม่ได้ชอบสักหน่อยเด้อ <laughs> จะเลือกพ่อทำไม
เหรอ
ไปทีนี้ไปทำงานมาแล้วพี่ทองยืนมองหน้าแล้ว วันนี้ขยะเยอะอะไรก็เยอะไปหมดเลย ให้ยายหน่อยอยู่บ้านเลี้ยงพี่ทองดู โอ้โห พี่ทองไม่ยอมกินหญ้ากินอะไรเลย FC ดู นะทุกวันนี้ เหลือเพียบเหลือเต็มเลยดู ไม่กินจริงๆ
บอกไม่หิว
เพราะเหตุอะไรถึงไม่กินพี่ทอง ฮะ เพราะเหตุอะไรถึงไม่อยากกินหญ้าครับ อยากหยุดตกมันไวเร็วใช่ไหมครับ แต่ขมับทำไมบวมแรงแท้มันจะหยุดเป็นบ่แบบนี้
อย่าให้กินเยอะเนาะ
ก็ให้กินทำปกตินี่แหละไม่เยอะเกิน โอ้พี่ทองน้อยใจเลยบอกเดินหนีเลยหนุนดู
เดินเป็นวงกลมเลยเห็น แล้วก็หน้ามาคือ <laughs> เดี๋ยวดูวงกลม
ทำเร็วๆทำเร็วๆ วันนี้กระปอมน้อยของเราก็มา ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยววันนี้ทำความสะอาดให้พี่ทองเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ไปขี่ดาวเรืองกันดีกว่า
พี่เราเริ่มไปไหน
ขี่เล่นขี่เที่ยวนี่แหละ
ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
ก็ไปนี่แหละ นะครับ จะให้ลองขี่ดูเป็นไง โอเคไหม ฮะ ทำไมสายหัวอย่างนั้น
เราเรียน ขี่ไม่เหมือนพี่ทอง
เหมือนกัน ยืนกอดงวงฟังยังโอ้โห สงสัยอยากอาบน้ำแล้วมั้งหลายวันแล้วนี่ไม่ได้อาบน้ำให้นี่ FC ดูเนื้อตัวมอมแมมไปหมดเลย
อาบน้ำให้มันบ่ให้มันสะอาด
ยังไม่อาบหรอกขี้เกียจถอดปอกงาใส่ยาก เราอาบหายตกมันทีเดียวเลย ทนอีกนิดนะพี่ทอง
ทำบาปแล้ว
ไม่เกินอีกไม่เกิน
อาบน้ำได้แค่ถึง2 ครั้งเองมั้ง
เดือนไม่เกิน2 เดือนหรอก อีกไม่เกิน2 เดือนหรอกหายแน่นอน วันนี้ก็ ต้องขอโทษ FC อีกรอบนะ FC เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่มีอะไรให้ FC ดูเลยเพราะว่าผมตื่นแต่เช้า ต้องไปโรงพยาบาลเนาะ นะครับผม ไปตรวจก็หมอบอกไม่เจอไม่มีโรคอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ไม่มีโรคแต่มันปวดยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ ก็เหมือนน่าจะเป็นเหมือนหมอที่ อะไรนะที่หนองคายว่า โรค ไม่มีสาระ รักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายว่าอย่างนั้นอยู่ไปเดี๋ยวก็ตายเองว่าอย่างนั้น ถึงเวลาใช่ไหมกระปอม
จะรู้ไหมเราไม่ใช่หมอ
โอ้ทางนี้นะ FC พี่ทอง พรวนดินเละไปหมดแล้ว ดู
ไม่ถมมาเหรอ ฮะ ไม่ถมไม่ทำการถมเรือเหรอ เขาไม่ใส่หัว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดูครับแต่ละหลุม มันไม่ใช่เรื่อง เล็กๆด้วยนี่จะไปขุดจน
ช่วงวันก็ไม่เสร็จ
โอ้ดูหญ้าอยู่ไกลขนาดไหนยังเอื้อมไปเอามากินได้นะ มันเกินไปแล้วพี่ทองแต่เวลาโยนให้กินทำไมไม่กิน
มันไม่อร่อยมันติดจากต้น
เฮ้ย ต้องไปมองหน้าเขา ทำไมไม่ชวนพี่สาวมาด้วยนี่ ฮะ
ลืมชวนค่ะ
เขาทำงานอะไร
ไม่ได้ถาม
โอ้
เคยบอกแล้วแต่ลืม นางก็จำไม่ได้
เกินไป อะไรก็มีแต่ลืมได้อันนี้ได้เยอะหน่อยนะไอ้ลืมนี่
ไม่ลืม
<coughs> ไปแล้ว <coughs> ทองถอยถอย อย่า ยึกยักเดี๋ยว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  <coughs> ทองนิ่งโอ้โหพี่ทองเจอกระป๋อมเข้าไปทำความสะอาดให้เหมือนจะ เอาหันมา ปัดแถวนั้นแหละพอ ทองหยุดอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องมองหน้ากระป๋อมไม่ต้องมองหน้า โอ้ พี่ทองกินหญ้าเหลือเยอะจริงๆเดฟซี
ไม่ใช่เยอะกว่าดาวเรืองอีกบ่
เยอะดาวเรืองไม่มีเลย เพราะว่าพี่ทองสงสัยจะลดอาหารแล้ว อยากหายตกมันแล้วเพราะว่าตกมันมันปวดหัวโอ้โหดู กลางหูผึ่งเลย ฟังแล้วฟังแล้ว ใจเย็นครับพี่ทองใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ เมื่อคืน FC บอกอยากลุ้นรอลุ้นพี่ทองไปต่อสัญญา ไปต่อสัญญานี่ก็ต่ออยู่ตรงนี้เลยครับ FC เพราะว่าตกมันอย่างนี้ไปไม่ได้หรอกเดี๋ยว เพื่อนๆตกใจวิ่งกันกระเจิดกระเจิงหมดนะครับผม
ได้เอาดาวเรืองไปไหม
กระปอมจะขี่ไปใช่ไหม ฮะ
เปล่า
ฮะ
ถามพี่เฉย
จะขี่ไปเองใช่ไหม ทำไม
ไม่ถ้าขี่พ่อยังอันนี้เลย
โอ้โหดูใครเปียผมให้ครับนี่ดู ฮะ
ฮะ
ใครเปียผมให้นี่
เปียเอง ใครจะเปียให้
อันนี้เสื้ออะไรนี่สีชมพูแบบนี้
ไอ้เสื้อคณะค่ะ
นี่น่าที่ขอคะแนนไปซื้อวันนั้นตัวนี้นะ
ไหน
เสื้อบอกว่าทำเสื้อ
ทำเสื้ออะไร
ไม่รู้ดิ
เสื้อที่ทำตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเธอ
เหรอ ก็ไม่เห็นใส่สักทีเนาะ
เอาก็ไม่ได้ใส่กลับบ้านเนาะ
เหรอ ทำงานมันคนมีแรงหน่อยได้กินข้าวไม่เยอะนี่เหรอ ฮะ ดูอะดูอะ อ๋อ
มันหนักเนาะไม่เขาไม่กินไม่จ้ากันเลย
โอ้โห เอ้ย เอ้ย
เอาขึ้นกล่องขยะยังไงล่ะ
เอาขึ้นไม่ได้เลย เอาขึ้นกองขยะไม่ได้แล้วเอา เอา
โอ้พี่ทองเวลากินให้หมดเลยให้เหลือแต่น้ำล่ะ
เออ เออ
หนักหนัก
เออ เออ โห
ได้ช่วยหน่อย นอนช่วยอยู่ได้
โอ้ เราจะเสร็จได้นะ ต้องลุ้นกันอย่าง ยิ่งระทึกกว่าอะไรอีกนะลุ้นยิ่งกว่าอะไรอีกนะ FC
ปวดหัว
ดูพี่ทองพี่ทองแกว่งงวงบอกพี่ทองกินได้ดีๆหน่อยพี่ทองไม่พอใจแล้วแกว่งงวงใส่แล้วเห็นไหม ใช่ไหมพี่ทอง อย่าพี่ทองใจเย็นครับใจเย็น ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลยครับนั้นไม่กวาดดิ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เสร็จก่อนนะครับ
ไม่เกิดกับแม่
เข้าใจไหมครับ เข้าใจครับ แต่เข้าใจนี่เข้าใจแต่ไม่ทำตามเลย <laughs> ดูหมอเข้าใจแต่ไม่ทำตามเลย อ๋อแล้วยังไม่เสร็จเลยดูรกเต็มเลย
เอา
ดูเข้าไปเดี๋ยวพี่เจอพี่ทองถอยมา อย่าจอยอย่าเห็นไหมแน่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 มั่วบอกแล้วยังจะเดินเข้าไปอีกเดี๋ยว ดูนะดูไหมพี่ทองจ้องหน้าดูเห็นไหมนะ โอ้โหทำงานแค่นี้เหงื่อออกเลยนะ ดูเหงื่อไหลเป็นสายเลย FC ลูก
ร้อนค่ะร้อน
ลูกใหญ่หน่อย อะไรจะนายขนาดนี้ <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ